สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องปอนหมอแคนสายจวดที่เก่าเวลาเดิมครับ เฮ้ยปอน วันนี้เราจะไปเล่นรถแห่กันอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ รถแห่นัดบ่ายโมงครับเที่ยงคืนท่านได้ออกอยู่ครับผม แล้วก็วันนี้ได้รถแรงจากคุณบิ๊กเฟียวครับ รถบ่มีแอร์ครับผมเปิดหน้าต่าง <laughs> รับลม
บนหน้าตากูได้อันเดียวใช่ไหม
เปิดในบ้านเดียวครับนี่ครับมาทานนี่ลิ รถซิ่งครับรถซิ่ง มาทาน
เหี้ยอะไรรู้
โอ้ย เหงื่อแตกแล้วเหรอครับผม นะฮะถ้าใครอยากให้ปอนนั่งรถตากแอร์ดีๆก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปอนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปพอกันอยู่รถแห่ครับผม นี่ฮะบรรยากาศ โอ้ยนักดนตรี จังหวะดีฟจังหวะดีฟ อ่ะเจอกันอยู่รถแห่ครับขออนุญาต เดหัวออกไปข้างนอกกับตางก่อนครับห่อนแห้งครับจังหวะนี้ บ๊ายบายครับผม เร็ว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 
ยังเปรี้ยวหัวเลย มันบ่แก้ว
โอเค
มันบ่แก้ว แก้ว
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 เนี่ย บ่ห้า เอา
เปล่า ถึง รถแห่แล้วครับ อยู่ที่สำนักงานสังกะรีมิวสิกออนทัวร์
ถูกมั้ย
หน่วยสอง ไหมหน่วยสองหน่วยหนึ่งนี่
หน่วยหนึ่ง
มียังหน่วย
นี่หน่วยเดียว หน่วยเดียว
บอกคือคือเขียนว่าโน่สอง
ฮะ ไหน
นั่นน่ะอยู่ป้ายอ่ะ
อืม หน่วยสองอีกหน่วยหนึ่งด้วยอืม
เนี่ยอะไรนี่ อ่ะสปอนเซอร์นะครับรีบเข้านะครับโค้กนะครับเจอผมทุกคลิปเลยนะครับผม
อืมแก้ว
นะฮะ อันนี้เอาเอฟเฟออกมาแล้วครับมือแรงเจอกันซุปปลายหน้า
รอบ
เวลา
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มเท่าไหร่
สี่ทุ่ม ยี่สิบถึง เอ้ยสี่ทุ่มเท่าไหร่วะเขาคือสี่ทุ่มเลย สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มแล้ว สี่ทุ่มยี่สิบถึงสี่ทุ่มยี่สิบ
มึงรู้ยังมันนี่ โอเค
สี่ทุ่มยี่สิบถึงห้าทุ่มยี่สิบ
สี่ทุ่มสี่สิบหรือเปล่า
เออสี่ทุ่มสี่สิบ
เออถึงห้าทุ่มสี่สิบ โอเค
เวลาบ่เคยตรงเลยจ้ะ
มี
นะครับ
บ่ายอย่างเดียวเลยพอกล่อง นี่ครับ
ฝากติดตามหน่อยนะครับ
มาหอดนั่งเศร้าเมื่อยครับผม
มือกลอง
บางทีก็ เขาเซ็นครับ
แมนบอคิม
เขาเซ็นนักดนตรีกับสีแนวนี้แหละครับพี่น้อง
แมนบอคิม
คิม
เนาะคิม
คิมแขว
คิม
คิมคิม
คิม
คิม คิมเอ้ย
คิม
คิมคิมเออ
คิม คิม
แขว คิมเอ้ย
บักคิม
มือมันมือมือมันมือมัน
คิม
มือมันมือมือมัน
คิม
มือเอ้ย
แมนบอคิม แมนบอ
แขว
คิม คิม
เจ้า
คิม คิม
โอ้เปิดสุดเลยดิ ตั้งขอยาไข่เลยวะ
บ่พื้นไผก็บ่พื้นไปทายงานได้ดี
ตีพิวัตนะ เฮ้ยเขาทายแล้ว
นี่ครับกับเขาทางลูกเฮียครับผม นี่ฮะ บรรยากาศ
แต่พวกบุรี
บ้านบ่มีผู้อยู่เนาะได้เฝ้าให้
นี่ครับ
ครับผม
บ้านทรงไทยครับพี่น้อง นี่ครับอู้เย็นแห้ง ทางคุณรถเฮียครับกำลังติด
กำลังติดเครื่อง
เครื่องปั่นไฟ นี่ครับ
นี่ครับแมงวันครับผม
นี่แมงวันนะครับแมงวันครับ
เอามาทำไม
มึงสิบอกเฮ็ดหยังเนี่ย
เนี่ยนะผมแมงวัน
เป็นข้าวปุ้นนะฮะวันนี้นะครับบุฟเฟ่ผักครับผม
นี่นะครับสังกะสีโป่งนะฮะ อันนี้สังกะสีโป่งนะฮะ นี่ครับ
นี่นักร้องครับเฮียนาวครับผม
ชื่อชื่อมะนาวครับ
ผู้ใดก็
เป็นไงล่ะ
โอ้ยเต็มขึ้นวันนี้ห้อยนี่
อืม จากผู้ใดบ่
คุณกินเบยกินได้ยังบ่ครับ
กินได้ครับกินได้ให้กินนะครับ
โอ้เห็นกินได้ก็สบายใจครับ
อืม
สูงบกฮุง
โอ้สังคมโหดร้ายอะไรกินสังคม
กินไก่กินไก่
ฮะ
สังคมมันโหดร้าย
อ่า หลอกวัวเศร้าเลย
นี่นะฮะ
กินหอดบ้านใช่ ว่าแล้วเมียผัดเมียผัด
เย็นเบิดมือเลยครับนี่ดอกนี้ครับ คุณมิกครับผม
เย็นครับ
นี่ครับ
ไหวอย่างเดียวเลย
เย็นก็อยู่ทั้งรถอีกครับ
ไหว
พอพอกล่องนี้ยกมือไหวอย่างเดียวเลยได้แบบนี้
เย็นก็อยู่ทั้งรถอยู่ครับอยู่
อู้เย็นให้
รถดียางตายออกก็ขับรถขับรถความหยั่วแล้ว อ่อนปะคัก เฮียแตกมัน
ขออนุญาตกินข้าวนะครับพี่น้องครับผม
เขาเออผู้อื่นเขามี
มาถึงที่สำนักงานรถแห่แล้วครับผมตอนนี้ เรากำลังจะขนของขึ้นนะครับกะมือนี้เป็นมือซ้อมแล้วก็ เป็นมือถ่ายคลิปอัดวิดีโอลงช่อง YouTube นะครับส่วนช่องไหนนะครับลงช่องไหนเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม
ขายรถแห่
เดี๋ยวเราไปเบิ่งรถแห่เลยครับบรรยากาศครับผม
ความพิเศษ
นี่ครับ ท่านใหญ่เลยครับมาครับ
เอาเก้าอี้มาไปไหน ผมเก้าอี้มา
มันนี่ของนางด้วย นี่ครับ นี่ครับ จะใส่เครื่องปั่นไฟในงานปั่นไฟ ใส่ไฟใส่ไฟ ความนี่เราเหลือว่ามัน ท่านครับเดี๋ยวเขาผ่านไป ครับสังกะรีมิวสิกครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี ช่องหมอแคนนะครับ การฤดูกาลหนาออกพรรษาคิดว่าวงหนาสิได้ประจำขั้นนี้นะครับ เอาเบิ่งฟัง แต่จะเป็น หมองทอเครื่องฟันมันออกเนี่ยทางลงใต้ดิน เขาต่อท่อทางลงใต้ดินเพราะว่า ลังขั้นเนี่ย อ่าสิต่อท่อแล้วทางออกไปข้างหลังแล้วนักดนตรีสิห่อนแห้งแต่มันอยู่คอควันเครื่องปั่นนะครับแล้วเนี่ยระบบดีแห้งครับทางลงข้างใต้ ต่างนะ ส่วนมากตู้ที่ใช้ก็จะ อ๋อนี่ไง นี่ครับซื้อ YouTube ครับฝากติดตามตามนี้เลยครับผม ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตู้เบสเบิร์ดแถวเลยครับผม ตู้เบสเบิร์ดแถวนี่เลยฮะ เสียงกลางสีอยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับกลางแหลมอยู่ข้างหน้าครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ เราข้ามไปดูที่รถแรกครับเราเอาของครับ นี่ใส่คีย์บอร์ดตัวหน่อยครับตัวเดียว เอ็ม พี เอส สิบนะครับขาก็จะเป็นตัว X ครับ ใส่ขาหน่อยครับตัวนี้ ใส่ขาหน่อย ตามกันได้ครับตามกันได้
ตั้งที่ว่าที่บอกอยู่ในของ
นี่ครับบรรยากาศทึ่งรถแห่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กลองที่ใช้นะครับก็จะเป็น
ไฟฟ้า
ตัวไฟฟ้านะครับ
แล้วก็
นี่นะฮะกลองไฟฟ้าครับ กลองที่ใส่ นะให้หัดทางรถแห่มีให้ครับ ส่วนแสดงเอามาเองครับผม อ่ามีปลั๊กไฟต่อบล็อกนะครับต่อที่ถึงบล็อกมีมอนิเตอร์ตัวนี้ มอนิเตอร์ตัวนี้ก็จะฟังเฉพาะกลองนะจะเป็นออกกลองออกเดียวนะครับแล้วก็จะมีมอนิเตอร์ข้างใต้ นะครับ มอนิเตอร์ข้างใต้รถแห่นะครับ สองใบแล้วก็ฝั่งนี้อีกสองใบนะครับ แต่ที่มีพัดลมมีหยังให้แล้วก็
แสดงว่าย่ำฟังนี่เขาต้องเอาเสียงเขาออกหันเขาต้องเอาเสียงออกนี่
เนี่ย แล้วก็ตอนเหรียญนอกสิปิดนี่ลงครับ พื้นที่ก็สิกว้างขึ้นนะครับ
เหยียบผมว่าเขาว่าปิดครับเขามัดไว้
ได้นะครับ
มันตาย
มาตายแล้วครับ
มัดตายครับคือสิว่าปิดแล้ว
อ๋อปิดได้อยู่ปิดได้อยู่ นี่ปิดได้ปิดได้นี่
เออ
ประมาณนี้
เออ
เนี่ยครับ
เปิดขึ้นมาดิ
อ่าเปิดก่อน
เออเดี๋ยวเขาจะขึ้นมามาดิ
นี่ฮะโอเคครับ ก็โอ้ดีมีไฟอันนี้น้ำ ไฟสั่ง สั่งฟิวนักดนตรี
สั่งสั่งสั่งความวินให้นั่งนี่
สั่งความมิน ครับก็จีฮอดแน่ครับฮอดแน่ก็จะมีกระดานสคริปต์นะครับเพื่อเขียนเพลง list เพลงนะครับ ให้นักดนตรีศิลปินนักร้อง อ่าอ่านเพลงนะ แล้วก็สปอนเซอร์นะครับ แต่ที่นี่นะครับร้านข้าวฟ่างกรอบรูปร้านข้าวฟ่างดิจิตอลสตูดิโอร้านใบเตยกรอบรูประบบเสียงเอกซาวชัยภูมินะครับ แต่ที่มีสปอนเซอร์ของรถแห่ท่านนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปอนด้วยนะครับ ส่วนบรรยากาศการเล่นนะครับ
นี่ครับเพลงแรกที่เราจะเล่นนะครับ
โอ้โห
เฮ้ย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 
ส่วนบรรยากาศในการเล่นของมือนี้นะครับเดี๋ยวปอนฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพราะว่า อ่าจะมีทีมงานนะครับมาอัดแสดงสดนะครับ อยู่รถแห่นี่นะครับมือนี้มาอัดแสดงสดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปอนด้วยนะครับขยี้ให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน sub เดี๋ยวมีอะไรให้ดูในเร็วนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ